สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบนแบบสองตัว ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับสูตรนี้คำนวณได้เลขสี่นะครับมาที่สิบหน่วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับ ผมจะมานำเสนอในส่วนที่เป็นสูตร เลขเด่นบนนะแบบสองตัวนะครับ สูตรที่ได้เลขสี่ตัวเดียวในงวดแล้วนะครับสูตรนี้ลงไว้แล้วนะครับสามารถที่ย้อนไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นแบบสองตัวนะครับเป็นเลขเด่นสองตัวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจนะครับ สถิติสูตรนี้นะครับ เข้ามาต่อเนื่องนะสิบเอ็ดงวดติดนะครับนี่คือในงวดที่สิบเอ็ดครับคำนวณได้ศูนย์กับห้าครับเลขที่ออกคือศูนย์สี่นะครับ เลขที่มาคือที่ศูนย์นะครับมาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ท่านที่สนใจสูตรเด่นสูตรนี้มาดูกันครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออกห้าเก้าสามนะครับในงวดแรกครับทำได้เก้ากับสี่นะครับ ออกห้าเก้าสามนะครับเลขที่มาคือเก้าครับ มาที่หลักสิบนะครับ วัตถุเป็นงวดแรกครับ ต่อมาครับงวดที่สอง นะครับได้ห้ากับศูนย์ออกห้าศูนย์สี่นะครับก็มาสองตัวเลยครับมาที่ร้อยสิบห้ากับศูนย์มาสองตัวเลยครับ ถูกเป็นสองงวดครับ งวดที่สาม คำนวณได้แปดกับสาม เลขที่ออกในงวดที่สามคือห้าศูนย์สาม นะครับเลขที่มาคือที่สามครับมาที่หลักหน่วยครับ ต่อมาครับงวดที่สี่ครับในงวดที่สี่ได้หกกับหนึ่งครับเลขที่ออกในงวดที่สี่คือสามสามหกครับ เลขที่มาคือเลขหกครับ มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็นสี่งวด นะครับ ต่อมาครับงวดที่ห้าครับได้ห้ากับศูนย์ครับ เลขที่ออกในงวดที่ห้าคือศูนย์สี่หนึ่งเลขที่มาคือเลขศูนย์ นะครับ งวดที่หกครับได้หกกับหนึ่ง ออกแปดหกเจ็ดนะครับหกมาที่หลักสิบ ต่อมาครับงวดที่เจ็ด คำนวณได้ศูนย์กับห้าครับ เลขที่ออกในงวดที่เจ็ดคือหกศูนย์หกเลขที่มาคือเลขศูนย์มาที่หลักสิบนะครับ งวดที่แปดครับ ทำได้สองกับเจ็ดครับเลขที่ออกในงวดที่แปดคือหกสองเลขที่มาคือเลขสองครับมาที่หลักหน่วยครับ เป็นสูตรเด่นที่มาที่หลักน้องก็ดินที่ร้อยสิบหน่วยนะครับจะเป็นแบบสองตัวเดินดีนะครับ สถิติสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องนะครับสิบเอ็ดงวดติดนะครับงวดที่เก้ามาดูครับได้ศูนย์กับห้า นะครับเลขที่ออกในงวดที่เก้าคือหกหกห้าครับเลขที่มาคือเลขห้าครับ ต่อมาครับงวดที่สิบครับ คำนวณได้หกกับหนึ่งนะครับเป็นเลขเด่นครับเด่นหกกับหนึ่งงวดที่สิบออกเก้าหกสองครับเลขที่มาคือเลขหกครับมาที่หลักสิบครับ ต่อมาครับงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะในงวดที่ผ่านมาออกศูนย์สี่สี่นะครับเลขออกศูนย์สี่สี่เนาะสูตรนี้ก็ยังติดมาอยู่ครับหนึ่งตัวนะได้ศูนย์กับห้าเลขที่มาคือเลขศูนย์ งวดที่แล้วมีสูตรคำนวณนะครับได้เลขสี่ตัวเดียวนะครับชนที่สองศูนย์นะครับสองศูนย์นั้นก็ลงมาให้แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ที่ ผมจะมานำเสนอให้ดูจะเป็นสูตรเลขเด่นนะแบบสองตัวนะครับ ท่านที่สนใจสูตรเลขเด่นสองตัวสูตรนี้มาดูวิธีคิดกันครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่มาดูกันครับ มาดู อาร์ ซี ดี ในแต่ละงวดที่ผ่านมานะครับมาลองคำนวณเทียบดูครับ เรามาดูกันว่าสูตรนี้เข้ามาสิบเอ็ดงวด จริงไหมนะครับอ่ะผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ก็จะเริ่มในงวดที่ออก หกเก้าศูนย์ นะครับจะเริ่มในงวดที่ออกหกเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าจะหกเก้าศูนย์ออกห้าเก้าสาม วิธีคิดสูตรนี้นำตำแหน่งหลักสิบบนหลักหน่วยครับบวกกันสองครั้ง นะครับ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้านับไว้ห้าแต้มเป็นสี่ เลขที่ออกคือห้าเก้าสาม นะครับ ซึ่งจะมาแบบนี้ครับ ต่อมาครับงวดที่สอง ในงวดที่สองครับมาลองคำนวณเทียบดูครับนำเลขที่ออกในงวดนี้ครับมาตั้งคำนวณดูครับเป็นในงวดที่ห้าเก้าสาม หลักสิบบนหลักหน่วยครับ บวกกันสองครั้งครับเก้าบวกหกครับเป็นสิบห้านับไว้ห้าเป็นศูนย์ นี่คือเลขเด่นครับ เลขที่ออกคือห้าศูนย์สี่ นะครับ วันนี้มาสองตัวครับ ต่อมาครับงวดที่สาม งวดที่สามศูนย์นี้ได้แปดกับสามครับ มาลองคำนวณดูครับ นำเลขที่ออกในงวดนี้ครับมาตั้งคำนวณดูครับจะเป็นในงวดที่ห้าศูนย์สี่ หลักสิบหลักหน่วยครับ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนับไว้ห้าเป็นสาม เลขที่ออกคือห้าศูนย์สามครับ วันที่สี่ครับ วันที่สี่ได้หกกับหนึ่งครับ วิธีคิดหลักสิบ หลักหน่วยครับหลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะครับศูนย์บวกหกเป็นหกบวกไปห้าแต้มเป็นหนึ่ง เลขที่ออกคือสามสามหก นะครับ ต่อมาครับงวดที่ห้าครับ สามบวกสองเป็นห้าครับห้านับไปห้าแต้มเป็นศูนย์ ในงวดที่ห้าครับได้เลขเด่นห้ากับศูนย์ออกศูนย์สี่หนึ่งครับ งวดที่หกครับ หลักสิบหลักหน่วยครับบวกกันสองครั้งสี่บวกสองเป็นหกถูกไหมครับใช้ได้หกกับหนึ่งครับงวดที่หกออกแปดหกเจ็ดครับ ต่อมาครับงวดที่เจ็ดครับ งวดที่เจ็ดศูนย์นี้คำนวณได้ศูนย์กับห้าครับ หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์นับไปห้าครับ ดินศูนย์กับห้าออกหกศูนย์หกครับ ดินศูนย์กับห้าเนาะเลขที่มาคือเลขศูนย์ งวดที่แปดครับ งวดที่แปดศูนย์นี้ทำได้สองกับเจ็ดครับเลขที่ออกในงวดที่แปดคือหกหกสองครับ เราก็นำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ บวกกันแล้วได้สองกับเจ็ดครับ เลขที่ออกในงวดที่แปดคือหกหกสอง ต่อมาก็จะเป็นงวดที่เก้าครับงวดที่เก้าศูนย์นี้ทำได้ศูนย์กับห้านะครับ เลขที่ออกในงวดที่เก้าคือหกหกห้านะครับ บวกกันแล้วได้ศูนย์กับห้าครับ งวดที่เก้าครับ ได้ศูนย์กับห้าเลขที่ออกในงวดที่เก้าคือ หกหกห้าครับ งวดที่สิบครับสูตรนี้ทำได้หกกับหนึ่งนะครับในงวดที่สิบเลขที่ออกคือเก้าหกสองนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่สิบเอ็ดครับในงวดที่สิบเอ็ดสูตรนี้ครับคำนวณได้ศูนย์กับห้าครับเลขที่ออกคือศูนย์สี่สี่ สถิติสูตรนี้ครับเดินมาสิบเอ็ดงวดติดนะครับ อ่าก็เป็นสูตร เด่น อ่าสองตัวนะครับ ที่เข้าดีนะครับ ก็เป็นสูตรเลขเด่นที่มาได้ถึงสองตัวนะครับ นี่คือสถิติแต่ละงวดที่สูตรเข้ามานะครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสองนะครับ ท่านที่สนใจสูตรเลขเด่นสูตรนี้มาดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับอันดับแรกครับนำเลขที่ออกในงวดนี้นะครับมาตั้ง คำนวณดูครับวิธีคิดก็นำหลักสิบ ไว้หลักหน่วยครับหลักหน่วยก็บวกกันสองครั้งครับ นำสี่บวกแปดครับ เป็นสิบสองชั้นได้สองกับเจ็ดนะนี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้นะครับ ดินสองกับเจ็ดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับคาดว่าน่าจะ ติดมานะหนึ่งตัวเนาะก็ดินที่ สองกับเจ็ดนะครับ ระหว่างสองกับเจ็ดงวดนี้นะถ้าเรายังมั่นใจอยู่สามารถที่นำไปจับคู่ดินก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแนวทาง วันนี้ครับดินสองกับเจ็ดนะครับก็เป็นเลขที่น่าสนใจอยู่นะครับ อ่ามาลุ้นครับ เป็นแนวทางงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายน นะครับ ซึ่งในงวดนี้ครับทางในเลขนะครับ เด่นสาม สี่ ห้า หกนะครับ ทางในเลขงวดนี้นะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับสาม สี่ ห้า หกงวดนี้นะครับเป็นเลขติดบนนะ ติดบนถ้ามาเทียบกับสูตรสองตัวนี้เนาะมันไม่ชนนะครับ ไม่ชนเนาะสองกับเจ็ดไม่ชนกับสูตรทางเลขนะสามารถที่นำไปจับคู่ชุดนะจะเป็นคู่โต๊ดนะครับถ้าเรานำไปจับคู่นะครับ งวดนี้ครับเลขเด่นที่ได้จากสูตรเดินดีสูตรนี้นะครับเด่นสองกับเจ็ดนะครับเด่นที่สองกับเจ็ดเนาะ ทางเลขในงวดนี้เด่นสาม สี่ ห้า หกนะครับไม่ชนกับสูตรนี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็เลือกตามสูตรที่ชอบนะครับนี่คือแนวทางนะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้นะครับ พร้อมกับวิธีคิดนะครับ ถ้าเกิดสูตรนี้เข้าสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะครับ งวดที่สิบสองงวดนี้ครับเด่นสองกับเจ็ดนะครับ ก็นำไปเทียบกันดูหลายๆสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ